สวัสดีครับพี่น้องอสมนักรบชุดเทาทั่วประเทศวันนี้ผมจะพูดถึงหลักเกณฑ์ การปฏิบัติงานของอสมและการรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามแบบที่เรารู้จักกันคืออสม1เนื่องจากต้นปี 2566 มีการประกาศหลักเกณฑ์ออกมานะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องอสมต้องอัปเดตกฎหมายให้เท่าทันนะครับ จะให้ท่านดูประกาศ เป็นประกาศของคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกลางนะเรื่องหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และการรายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบอสม1พ.ศ. 2566 นะครับ ซึ่งเขามีการประชุมเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 แล้วก็ออกประกาศฉบับนี้มา ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ประกาศเป็นต้นไปนะครับ ในประกาศนี้เนี่ยเขาให้ความนิยามนะครับที่สำคัญ เรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็หมายความว่าระบบฐานข้อมูลหรือแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับส่งรายงานผลการปฏิบัติงานของอสม.เพราะฉะนั้น ปัจจุบันมีประกาศให้ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลงานได้แล้ว ซึ่งก็คือคำนิยามถัดไปคือ Smart อสม.นะครับเป็นแอปพลิเคชัน หรือระบบฐานข้อมูลที่ใช้สำหรับการจัดทำและส่งรายงานผลของอสม.ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นใครที่ยังใช้งานไม่คล่อง ใช้งานไม่เป็นต้องหัดไว้นะครับ อนาคตต้องใช้รูปแบบการรายงานผ่าน Smart อสม.นะ จะได้เป็นระบบและรายงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถัดไปคำนิยามเจ้าที่สาธารณสุขตอนนี้เขารวมถึงท้องถิ่นหมดเลยนะ เพราะมันจะแก้ปัญหาเรื่องของรพสต.ที่ถ่ายโอนไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะฉะนั้นพี่น้องอสม.ไม่ต้องห่วงนะครับ เจ้าที่สาธารณสุขของท้องถิ่นเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องการส่งผลงานอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญคือว่าในข้อ4เนี่ยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ก็จะมีคำสั่งมอบหมายให้อสม.ในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ ให้มีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการตามประกาศนี้ให้ครบตามจำนวนที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้นะครับ ภายในวันที่ 30 กันยายนของทุกปีโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนอสม.ประจำหมู่บ้านระดับจังหวัด กรณีถ้ามีอสม.สิ้นสุดสภาพในระหว่างปีงบประมาณ ก็ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีคำสั่งมอบหมายให้อสม.ที่มีรายชื่อในฐานข้อมูลประวัติอสม.ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในเว็บไซต์ thaipsc.net นะครับ และอยู่ในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ทดแทนนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการส่งเสริมนะ ทีนี้ถัดไปนะครับถ้าในระหว่างปีงบประมาณหากมีกรณีอสม.มีการ จำนวน เพิ่มขึ้นนะครับจากจำนวนที่กำหนดไว้ก็ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีคำสั่งมอบหมายให้อสม.ในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ ให้ปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการส่งเสริมนะครับ ให้อสม.ร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขนะที่ เมื่อกี้ผมก็อธิบายแล้วว่ารวมถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะ จัดทำแผนนะครับรายเดือนของอสม.และดำเนินการตามแผนรายเดือนแล้วให้บันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบรายงานผลตามแบบอสม.1 เดี๋ยวท้ายประกาศนี้ก็จะมีแบบให้ดูนะแต่ทุกคนผมว่า คุ้นชินอยู่ละ เพราะต้องใช้รายงานผลทุกเดือนใช่ไหมครับ อาทิเช่นการบันทึกข้อมูลกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนะคะกิจกรรมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคกิจกรรมฟื้นฟูสุขภาพ กิจกรรมคุ้มครองผู้บริโภคกิจกรรมการจัดสุขภาพชุมชน และการมีส่วนร่วมในแผนสุขภาพตำบล กิจกรรมสนับสนุนอาสาสมัครประจำครอบครัวหรือว่าอสคนะครับในการดูแลสุขภาพ กิจกรรมการให้ความรู้การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล บริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ กิจกรรมการมีส่วนร่วมกับทีมหมอครอบครัวในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยและครอบครัวในชุมชน แล้วก็บันทึกกิจกรรมอื่นๆตามสภาพปัญหาของชุมชนนะครับ เดี๋ยวแบบจะให้ดูนะครับด้านท้ายนี้ ทีนี้นะครับอสม.เนี่ยต้องจัดทำรายงานผลตามแบบอสม.1 ผ่านแอปพลิเคชันนะ Smart อสม.เพราะฉะนั้นใช้ไม่เป็นไม่ได้ละ ส่งภายในวันที่ 25 ของทุกเดือน และถือว่าเป็นการรับรองผลงานด้วยตนเองและมีผลผูกพันตามกฎหมาย เนี่ยแจ้งเท็จไม่ได้นะครับรายงานผลเป็นเท็จก็ไม่ได้เดี๋ยวมีความผิดตามมาอีก ทีนี้กรณีที่อสม.ไม่สามารถรายงานผล ใน Smart อสม.ได้เนี่ยก็ต้องจัดทำรายงาน ตามแบบอสม.1 ส่งให้ประธานอสม.ระดับหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับภายในวันที่ 25 ของทุกเดือนและให้ท่านประธานเนี่ยนะครับ ร่วมกับประธานอสม.ระดับตำบลในพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบรับรองผลงาน ตามแบบอสม.1 แล้วก็รวบรวมนะครับส่งให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ภายในวันที่ 28 ของทุกเดือน และให้สำนักงานสาธารณสุขเก็บหลักฐานตามแบบอสม.ไว้ตรวจสอบต่อไป และก็ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับตรวจสอบความถูกต้อง ของฐานข้อมูลของอสม.ที่มีสิทธิ์รับค่าป่วยการในภาพรวมของอำเภอ และยืนยันข้อมูล ส่งให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภายในวันที่ 3 ของทุกเดือน และให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบความถูกต้องของระบบฐานข้อมูลอสม.ที่มีสิทธิ์รับค่าป่วยการในภาพรวมของจังหวัดและยืนยันส่งข้อมูลให้กรม สนับสนุนบริการสุขภาพภายในวันที่ 4 ของทุกเดือนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เห็นไหมท่านจะได้เห็น ขั้นตอนนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าที่ด้วยนะ แล้วก็ให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพตรวจสอบความถูกต้องของฐานข้อมูลอสม.ที่มีสิทธิรับเงินค่าป่วยการในภาพรวมของประเทศ ยืนยันข้อมูลและส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางนะครับตรวจสอบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนนะ ประกาศนี้เนี่ยผู้ที่รักษาการตามประกาศนี้และมีอำนาจวินิจฉัยปัญหาก็คือท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับประกาศเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 มีผลตั้งแต่วันประกาศใช่ไหมครับก็คือมีผลแล้วนะ ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 แนบท้ายประกาศฉบับนี้ก็เป็นแบบอสม.1 นะครับ ที่ทุกคนคุ้นชินอยู่แล้ว ก็หวังว่าทุกคนที่ยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปการลดการเพิ่มของอสม.ทำอย่างไร การจะรายงานนะครับผลการปฏิบัติงานตามแบบอสม.1 มีขั้นตอนอย่างไร วันนี้ทุกคนก็ได้รับทราบโดยทั่วถึงกันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ